สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณยายน้ำมนต์นะคะ มีร่องรอยรอยเท้าช้างนะคะ เหมือนจะเป็นรอยช้างเท้าอ้วนนะคะ <laughs> ไอ้ไม่ใช่สิอาจจะเหมือนจะเป็นช้าง อ้วนนะคะแม่แม่ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณยายน้ำมนต์นะคะ นี่นะคะ ก็ เมื่อคืนฝนตกหนักนะคะอุ้ยหอมดอกกระเจียวมากเลย เมื่อคืนฝนตกหนักนะคะ คุณยายก็ ไม่ได้นอนนะคะคุณแม่คะ ไม่ได้นอนเราก็เลยพาคุณยายมา นอนที่ป่า มีใครมองเห็นยายไหมคะ หอมดอกกระเจียวมาก ดอกกระเจียวน่าจะเกิดแล้วแหละ ไหนเนาะช้างป่าอยู่ไหน วันนี้ก็จะได้กินต้นไม้นะคะ เขาเรียกอะไร ต้นไม้ใบหญ้านะคะ ที่ทำให้คุณยาย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ วันนี้ผ่อนคลายด้วยการมาอยู่ป่า มาถึงนี่ก็โอ้โหเล่นดินใหญ่เลย ดูนะดินเต็มหัวได้กินเครือไม้เลยนะ น้องจัดตกกันนะ นี่ค่ะนี่ ยายก็มุ่งมั่นมากเลยนะ หาของกินก่อนอันดับแรก โอ้ยต้นอะไรนี่ โอ้ยยายกินต้นอันนี้ด้วย ต้นไม้ ยายกินต้นไม้นะคะ กินใบมัน อ้วน วันนี้ก็จะ ไอ้นั่นนะคะ จะผ่อนคลายไปในระดับหนึ่งเนาะแม่ๆ อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ นี่นะ กินต้นอันนี้ แสดงว่าต้นนี้ยายกิน นะคะโอ้ยรีบไปไหนเนาะ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องคุณยายน้ำมนต์ด้วยนะคะ ฝากอุดหนุนนะคะผลไม้ เพื่อต่อเติมคะแนนนะคะการสารให้คุณยายโอ้ยดูถูตัว จัดผิวมาก ต้นไม้มันเล็กอ้วน เดี๋ยว กรมป่าไม้มา ไอ้นั่นอ้วนนะอ้วน นี่นะคะ ดูดูดูแม่แม่โอ้ย โอ้ยโอ้ดูดูดึงมือ ไอ้งวงก็ดึงหาของกิน ตัวก็จะถู นี่นะ ก็ฝากเอ็นดูครอบครัวของเราด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เราเอาคุณยายไว้อยู่ป่าก่อนเนาะนะคะ เดี๋ยวเราจะมารับคุณยายตอนเย็นๆนะคะ อากาศไม่ร้อนนะคะแม่ๆค่ะ อุดหนุนออเดอร์ผลไม้คุณยายได้นะคะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ